สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าเรานะ เราก็ให้ถ่าย Apple Jack แทนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ จำคลิปที่แล้วได้หรือเปล่าที่ เราตอบคำถามเพื่อนๆที่ติดตามเรานะคะ ก็วันนี้ก็ EP 2 นะ มาดูคำถามแรกกันเลยค่ะ คำถามแรกนะคะก็ ถามว่านอนกี่ทุ่มเหรอคะ ปกติก็ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนั่นแหละค่ะ ค่ะ ไปดูคำถามที่2กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เงินเก็บมีเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็ไม่ขอบอกนะคะค่ะ อยู่จังหวัดอะไรจังหวัด ก็อยู่จังหวัดระยองนะคะ ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปมีเพื่อนกี่คน เพื่อนเรานะคะก็มีอยู่ประมาณ 5-6 คนนะคะ ก็อันนี้เราก็ขึ้นป.5 นะ ชอบเลขอะไร เลขที่เราชอบที่สุดก็คือเลข2นะคะ เลข2 ทำไมถึงลงคลิป เหตุผลที่อยากลงคลิปนะคะ ก็เพราะเพื่อว่า เป็นแบบ ตอนนั้นก็ เห็นแบบมีคนลงคลิปกันหลายคนนะคะ แล้วก็อยากลงคลิป เพราะเราก็แบบ มีของที่สามารถจะลงคลิปได้ แล้วก็ แบบ เราก็มีอย่าง Minecraft เนี่ย เราก็ได้สอนเพื่อนๆนะคะ ทำอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปกันเลย มีคนถามว่าทำไมถึงเราชื่อ Pin นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็คือ ยายเรา ตั้งให้นะคะ ให้ชื่อ Pin นะคะไปดูคำถามต่อไปกันเลย อายุนี่เราบอกไปแล้วนะคะ ตอน EP 1 นะ ที่เราบอกไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่รู้ก็กลับไปดู EP 1 นะคะ ค่ะ ค่ะ ปออะไรเราก็บอกไปใน EP 1 แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลยนะคะ มีพี่หรือเปล่า เรามีพี่นะคะก็ นะ แล้วก็ขอไม่บอกชื่อดีกว่านะคะ กลัวสัตว์อะไร สัตว์ที่เรากลัวก็ กบอึ่งอ่างอะไรพวกนี้นะ ชอบกินน้ำอะไร น้ำที่เราชอบเป็นแบบ บูเลมอน มะนาวอะไรพวกนี้นะคะ ที่ เราชอบนะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย